ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปดเป็นเครื่องรองรับจิต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ จิตมโนวิญญาณหน้าแปดสิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบเก้าหน้าที่ยี่สิบห้าข้อที่เจ็ดสิบแปด ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหม้อที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ง่าย ส่วนหม้อที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนกลิ้งไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน จิตที่ไม่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ง่าย ส่วนจิตที่มีเครื่องรองรับย่อมหมุนไปได้ยาก ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเป็นเครื่องรองรับจิต อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นเครื่องรองรับจิต คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธิ